สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทความดีๆของอาจารย์แก้วสรรมาฝากกันนะครับโดยไทยโพสต์พาดหัวข่าว บอกว่าแก้วสรรแพร่บทความก้าวใหม่ของก้าวไกลเสนอแก้มาตรา112อย่างไรจึงจะไม่ถูกยุบพรรคอีก เนื้อหาใจความเนี่ยไทยโพสต์ก็อ้างบทความของแก้วสรรอธิโพธินะครับซึ่งแก้วสรร มักจะใช้ลักษณะการตั้งคำถามเองแล้วก็ตอบคำถามด้วยตัวเอง โดยให้ชื่อหัวข้อว่าก้าวใหม่ของก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยแก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยสื่อสารลดเพดานเรื่องอะไร เราเองก็ไม่ประมาททำทุกอย่างรอบคอบคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาจนนำมาสู่การยุบพรรคก้าวไกล เราต้องกลับมาศึกษาอย่างดี พวกเรายังคงต้องผลักดันเดินหน้าปรับปรุงแก้กฎหมายในส่วนนี้ซึ่งปัจจุบันยังมีปัญหาอยู่ อาจารย์แก้วสรรหยิบยกเอาคำพูดของณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนขึ้นมาเกริ่นนำก่อนนะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าอย่างนี้ครับคำถามแรก พรรคประชาชนเนี่ยต้องเสนอร่างแก้กฎหมาย มาตรา112อย่างไรถึงจะไม่ถูกศาลสั่งยุบอีกครับ คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ เสนอร่างเดิม ไม่ปรับปรุงอะไรเลยเนี่ยก็ยังได้นะครับ แต่ขอให้เสนอด้วยกระบวนการนิติบัญญัติที่ชอบเท่านั้นเอง คุณต้องไปอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญให้ดีๆว่าความผิดที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มุ่งเอาการเสนอกฎหมายเนี่ยมาบังหน้าเอาไว้บังความเคลื่อนไหวใหญ่ยังเป็นขบวนการที่มุ่งกร่อนเซาะสถาบันกษัตริย์ ความข้อนี้เนี่ยศาลพูดเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับในคำวินิจฉัยแรกเมื่อวันที่30มกราคม 2567 ศาลบอกว่าข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองมีพฤติการ ในการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็นเพื่อทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยซ่อนเร้นหรือผ่านการนำเสนอร่างกฎหมาย มีลักษณะดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นกระบวนการใช้หลายพฤติการประกอบกัน ทั้งการชุมนุมการจัดกิจกรรมการรณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์การเสนอร่างแก้ไขกฎหมายเข้าสู่สภาและการใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าการสั่งการให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการแสดงความคิดเห็น การพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นเพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย นี่เป็นคำตอบจากอาจารย์แก้วสรรนะครับ คำถามต่อมาครับถามว่าอะไรคือการแก้ไขกฎหมายด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบ อาจารย์แก้วสรรตอบว่าอย่างนี้ครับ มันคือการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่สุจริต ผิดวิถีทางแห่งรัฐธรรมนูญ มุ่งแต่จะวีดบึ้มวีดบึ้ม ให้การมีอยู่ของสถาบันกษัตริย์เนี่ยกลายเป็นปัญหาของชาติแล้วก็ไปชูเป็นนโยบายหลักมีการจัดชุมนุมจัดรณรงค์ผ่านสื่อแล้วก็สอดประสานกับกลุ่มต่างๆใช้โซเชียลเนี่ยใส่ร้ายทำลายปล่อยแฟลชม็อบออกมาอาละวาดด่าทอเกิดคดี 112 ถูกจับกุมเสียอนาคตเป็นร้อยคดี พฤติการทั้งหมดเนี่ย ในคำวินิจฉัยยุบพรรคศาลระบุเอาไว้เป็นเอกฉันท์นะครับว่าเป็นขบวนการกว้างกว่ากิจกรรมเสนอร่างกฎหมายในสภา มีผลเป็นการล้มล้างการปกครองซึ่ง ตัวตนของคนที่เคลื่อนไหวเนี่ยถึงขั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่นั้นตรงนี้8-1 ยืนยันว่าเป็นปฏิปักษ์นะครับ คำถามต่อมาครับ ถามว่าอ้าว ถ้าชี้ว่าเป็นปฏิปักษ์อย่างนี้เนี่ยสสก้าวไกล 44 คนที่ไปร่วมลงชื่อเสนอร่างกฎหมายก็โดนตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไปตลอดชีวิตเลยสิครับ อาจารย์แก้วสรรตอบอย่างนี้ครับปปช.เนี่ยเขากำลังเริ่มตรวจสอบอยู่นะครับถ้าเกิดพบว่ามีมูลก็จะกล่าวหาว่าใครมีพฤติการประพฤติผิดจรรยาบรรณยังไงบ้าง จากนั้นก็ให้ชี้แจงเข้าสู่กระบวนการไต่สวนแล้วก็เสนอคณะกรรมการปปช.มีมติในที่สุดว่าควรจะส่งให้ศาลฎีกาพิพากษาตัดสิทธิ์ฐานประพฤติผิดมาตรฐานจริยธรรมผู้แทนราษฎรข้อนี้หรือไม่ คือข้อ 6 ครับ ข้อ 6 เนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่าสมาชิกและกรรมาธิการต้องจงรักภักดีและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คำถามต่อมาครับ ถามว่าถ้าผมเป็นสสพรรคก้าวไกลแล้วเห็นว่าการใช้มาตรา 112 โดยไม่ถูกต้องมันมีอยู่จริง ผมก็ร่วมลงชื่อเสนอร่างกฎหมายไปโดยสุจริตผมก็โดนฆ่าโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างนั้นเลยแหละครับ คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเราเข้าใจชัดแล้วว่าความผิดที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้บ่งเนี่ยมันอยู่ที่การกร่อนเซาะสถาบันโดยการจัดตั้งและเคลื่อนไหวจนเป็นขบวนการใหญ่ซ่อนเร้นอยู่หลังการนำเสนอร่างกฎหมายอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดเข้าใจกันตรงนี้เนี่ยเช่นนี้คุณก็ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าใช้อำนาจหน้าที่ไปโดยสุจริตไม่ได้รู้เห็นหรือว่าสุมหัวร่วมอยู่ในขบวนการกร่อนเซาะนั้นนะครับ คำถามต่อมาครับ ถ้าเกิดถือตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเนี่ยร่างกฎหมายที่ผมลงชื่อไปมันระบุให้ความผิดหมิ่นกษัตริย์เป็นความผิดอันยอมความได้เช่นกับหมิ่นชาวบ้านทั่วไปนะครับ แก้กฎหมายอย่างนี้ตำรวจไปจับคนด่าในหลวงเลยไม่ได้นะครับต้องให้ในวังเนี่ยแจ้งความเอาเรื่องซะก่อนอย่างนี้ มันหมายความว่าเราเนี่ยเลิกไม่คุ้มครองกษัตริย์ในฐานะสถาบันของชาติอีกต่อไปแล้วมันไม่ขัดรัฐธรรมนูญเหรอครับผมจะรอดหรือว่าจะหลุดคดีจริยธรรมแน่เหรอครับเมื่อเสนอกฎหมายที่ขัดกับรัฐธรรมนูญแบบนี้ คำตอบของอาจารย์แก้วสรรบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าร่างนี้ผ่านเป็นกฎหมายเนี่ยผมว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องตีตกว่าขัดกับรัฐธรรมนูญแน่ๆ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าคนเสนอร่างกฎหมาย เคลื่อนไหวเป็นปฏิปักษ์หรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คำถามต่อมาครับ หมายความว่าสส44คนอาจจะเป็นผิดเพียงบางคนเท่านั้นแหละครับอย่างนั้นหรือเปล่าครับ คำตอบคือครับเป็นเช่นนั้นแหละครับคดีนี้เนี่ยลงโทษที่คนเอาเฉพาะที่เป็นสสและเฉพาะคนที่เป็นภัยต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยออกไปจากการเมือง แต่ละคนต้องมีพฤติการส่วนตนประกอบชัดเจนด้วยว่าร่วมอยู่ในขบวนการกร่อนเซาะด้วยจริงๆเยอรมนีเนี่ยนะครับหลังสงครามเขาก็ออกกฎหมายตัดสิทธิทางการเมืองของแกนนำนาซีเหมือนกันนะครับ คำถามต่อมาครับ แล้วอาจารย์เห็นใครบ้างนะครับ คำตอบคือมีหลายคนครับมีหลายคนหลายพฤติการ คำวินิจฉัยศาลเนี่ยระบุเอาไว้เหมือนกันว่ามีอยู่ในพรรคนี้แน่ทั้งการขึ้นปราศัยทั้งต้องคดี112ด้วยตัวเองทั้งการช่วยเป็นนายประกันให้คนที่ถูกคดี112ก็ต้องแล้วแต่ปปช.ละครับว่าจะไต่สวนและจะเจอใครไหมหลักฐานไปได้แค่ไหนอะไรอย่างไรไม่เพียงพอก็ไม่เป็นไรครับแต่เราอย่าไปแทรกแซงกันแล้วกันนะครับ คำถามต่อมาครับปปช.น่าจะขอหมายศาลค้นโพสต์ในโซเชียลของสสพวกนี้ได้ไหมครับน่าจะเจออะไรมากมายทีเดียวนะครับ คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรก็คือว่าป่านนี้เนี่ยคงไม่เหลืออะไรแล้วล่ะครับ คำถามต่อมาครับสรุปแล้วมาวันนี้ที่หัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่ายังจะเสนอร่างกฎหมาย112อยู่อีก ก็ทำได้โดยชอบอย่างนั้นใช่ไหมครับ คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรก็คือว่าถ้าเกิดทำโดยสุจริตไม่มุ่งที่จะวีดบึ้มวีดบึ้มสร้างความขัดแย้งเกลียดชังสถาบันเนี่ยก็เชิญเลยครับ คำถามต่อมาครับ แล้วเขาจะข่มใจไหวเหรอครับผมเห็นเขาชูสโลแกนปฏิวัติฝรั่งเศสครั้งปฏิวัติล้มล้างกษัตริย์ว่าเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพ แล้วก็ยังโบกธงชาติศาสนาประชาชนชี้นำสังคมไทยซะด้วยนะครับและอย่างนี้เนี่ยจะลดเพดานยากอยู่นะครับ คำตอบจากอาจารย์แก้วสรรก็คือว่าเรื่องของเขาครับเราดูให้ออกก็พอแล้วครับว่าเขารักความสามัคคีมีภราดรภาพในหมู่คนไทยจริงหรือเปล่า รักชาติไม่รับเงินไม่รับอานัตไม่ชักศึกเข้าบ้านจนบ้านเมืองชิบหายเหมือนกับเซเลนสกี้หรือไม่ล่ะครับดูไม่ยากหรอกครับ คำถามต่อมาครับ เขามีเสียงศรัทธาถึง14ล้านเสียงเนี่ยอาจารย์อยากจะให้เขาใช้พลังนี้ไปทำอะไรครับ คำตอบคืออย่างนี้ครับอาจารย์แก้วสรรบอกว่าก็เลิกบ้าการเมืองสิครับ เลิกหมกมุ่นแก้รัฐธรรมนูญแล้วเดินหน้าเข้ามาเป็นรัฐบาลทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงแต่ครับผมพร้อมนะครับที่จะเดินหาเสียงให้ทั้งซอยบ้านผมเลยอ่ะ ปฏิรูปเกษตรกรรมเนี่ยให้เกษตรกรคนเล็กคนน้อยมีอนาคตสร้างผลิตภาพในการผลิตต่างๆได้พอๆกับธุรกิจอาหารของ CP อย่างที่อินเดียเขากำลังทำอยู่ หรือปฏิรูปการจัดการ ความเจริญทำเชียงใหม่ขอนแก่นพิษณุโลกหาดใหญ่ซึ่งเป็นเมืองรองเนี่ยให้เป็นฐานความเจริญของภูมิภาคตามที่ธนาคารโลกเขาแนะนำเอาไว้ ปฏิรูปการศึกษาให้คนหลายสิบคนเนี่ยยืนขึ้นมาสร้างตนเองเลิกแบมือรอเงินดิจิตอลอย่างทุกวันนี้ ตัวอย่างปฏิรูประดับโครงสร้างอย่างนี้ต่างหากครับคือก้าวไกลที่แท้จริงที่พวกคุณคนรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องทุ่มเทเพื่ออนาคตของคุณเองให้จงได้นะครับ